Film Channel รายการ
สวัสดีครับ เจิญจวนนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ มากิ๋นข้าวซอย กิ๋นน้ำเงี้ยวได้เลยนะครับ ร้านของเฮาตั้งอยู่ตี้ซอยละไม้ครับ เปิดได้มาเกือบเกิ่งปี๋แล้วครับ ครึ่งปี๋ครับ เจิญชวนมากิ๋นได้นะครับ
สูตรดั้งเดิมไหมครับ
สูตรเจียงใหม่แต๊ๆ ครับ เจียงใหม่ของเฮาเลยครับ
มีอะไรกี่อย่างครับ
ตอนนี้จะมีก็ข้าวซอยครับ กับขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ เดี๋ยวก็อีกสักระยะหนึ่งก็จะเพิ่มเมนูครับ เป็นข้าวแกง ข้าวแกงเหนือๆ เนี่ยฮะ ครับ ก็ใครตี้ผ่านไปผ่านมาทางนี้นะครับ ก็แวะมาได้ครับ แวะมาชิมได้ครับ ชุมชนละไม้ครับผม
สวัสดีครับผม เชิญแวะมาชิมข้าวซอยกับน้ำเงี้ยวนะครับ เป็นของเหนือแท้ๆ เป็นสูตรเหนือจากเชียงใหม่เลยนะครับ เป็นอาหารเหนือมาให้ลองชิมกัน เชิญแวะมาชิมนะครับ อยู่ในซอยละไม้นะครับ เข้ามาจากปากซอยประมาณ 100 เมตร ทางด้านขวามือ ตรงกันข้ามกับร้านข้าวแกงพัทลุง ร้านบ้านตั๋วขายตั๋วเครื่องบินเลยครับ สั่งก่อนล่วงหน้าที่เบอร์ 0805878521 ครับ
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาส วัดวา ที่นราธิวาส วัด